สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวง เช่นเคยนะคะ วันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิดในช่วงระยะเวลานี้นะคะเปิดมาใบแรกเนี่ยโอ้โหเงินโปรยปลายหล่นลงมาจากฟากฟ้านะคะนั่นหมายความว่าความคิดของเราตอนนี้เนี่ยมีแต่เรื่องเงินเรื่องเงินแล้วก็เรื่องเงินทั้งนั้นเลยนะคะค่อนข้างที่จะโฟกัสตัวเองไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะก็ขอให้คุณทำสำเร็จสมหวังดังปรารถนานะคะรวมไปถึงนะถามถึงโชคลาภก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภด้วยนะต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะความหายนะความไม่ดีไม่งามในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆที่เคยเป็นปัญหาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจจะกลับมาเป็นปัญหาได้ใหม่ในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็จะก่อให้เกิดเป็นความรู้สึกแบบเหมือนมันกวนใจอ่ะมันควรจะจบไปแล้วแต่มันก็ยังไม่จบสักทีมันกลับมาเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมในช่วงนี้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของทนั่ง เกณฑ์การใช้จ่ายเงินช่วงนี้ก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของการตามใจตัวเองใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของสวยๆงามๆหรือว่าเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเป็นครีมบำรุงอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการตามใจตัวเองฉันอยากได้อะของมันต้องมีอะของมันจำเป็นอะอะไรประมาณนี้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของปีตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเราช่วงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะให้ความเป็นอิสระเสรีกับตัวคุณอย่างชัดเจนนะคะนั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างจะไว้เนื้อเชื่อใจคุณนะคะรวมไปถึงในบางรายเนี่ยก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะทำงานอะไรที่มันเป็นอิสระมากกว่านี้ในเชิงของการทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นการรับงานทางด้านฟรีแลนซ์นั่นเอง ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาคือตำแหน่งของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ต้องระมัดระวังเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อยู่ดีๆก็จะปุบปับเป็นปุบปับต้องเสียเงินปุบปับมีเรื่องต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ดังนั้นเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เอาไว้ด้วยก็จะดีนะคะอย่างน้อยๆอ่ะถ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเราก็จะได้มีเงินแบบว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรื่องตรงนี้อ่ะนะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในช่วงระยะเวลานี้ตัวคุณเองก็จะยังคงมีความคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าอยู่กับครอบครัวมันก็อบอุ่นดีอายุกับครอบครัวไปก่อนอารมณ์เหมือนเด็กๆยังไม่อยากห่างพ่อห่างแม่อะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าในบางรายเนี่ยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาเหลือเกินนะการที่จะไปซื้อบ้านหรือไปใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยฉันยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะคะดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้คิดอะไร รู้สึกมีความสุขกับการเป็นอยู่ณปัจจุบันดีค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมาความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกหรือเตือนอะไรกับคุณนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย การทดลองการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตรูปแบบความเป็นอยู่ของตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการเรียน การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่มันเคยเป็นมาปรับเปลี่ยนรูปแบบซะมันจะใช้ไรมากขึ้นนะชีวิตเราจะดีขึ้นนะและมันจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีงามมากขึ้นในทุกๆด้านนะนี่คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะแนะนำกับคุณต่อมาค่ะบรรทัดที่สองไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเป็นแม่กุญแจปลดล็อกนั่นหมายความว่าอะไรที่เคยตั้งความหวังเอาไว้ทำได้สำเร็จไหมสำเร็จผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าราบรื่นผ่านพ้นฉลุยปลดล็อกได้โอ้โหถือว่าดีงามมากๆเลยดังนั้นก็ถ้าคาดหวังสิ่งใดอยากจะสมหวังดังปรารถนาอยากจะลุยให้มันประสบความสำเร็จก็ลุยโลดลุยได้เลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระคือเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาความรู้ความสามารถส่วนตัวของเราเองหรือว่าในช่วงนี้กับการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินหมดไปกับสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าวางแผนเอาไว้ในอนาคตล่วงหน้าอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะต้องไปจ่ายเงินนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหชาคือเรื่องของเพื่อนเพื่อนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะได้รับข่าวดีว่าอ๋อเพื่อนจะแต่งงานแล้วนะหรือว่าในบางรายก็เอ้ยฉันจะเรียนจบแล้วนะแกอะไรเงี้ยเออมาร่วมงานยินดีกับฉันด้วยนะอะไรเงี้ยคือคืออาจจะไปไม่ได้ค่ะด้วยสถานการณ์โควิดแต่เราก็ได้รับรู้ข่าวดีแล้วก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องช่วงระยะเวลานี้เนี่ยญาติพี่น้องก็จะ ค่อนข้างแบบต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเราอาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของเขานะ ก็ถ้ามีพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดใกล้ตัวกันถ้าเขาขับขี่มีเรื่องของการขับยานพาหนะหรือว่ามีเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเตือนเขาหน่อยนะคะกับเรื่องของเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้มันมีเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยเล็กน้อยด้วยต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะปุตตะคือเรื่องของลูกหลานสำหรับท่านใดก็ตามที่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องอยากจะมีลูกช่วงนี้เนี่ยยังคาดหวังไม่ได้นะยังไม่สามารถจะคิดได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ยังไม่สมหวังนะคะรวมไปถึงท่านใดก็ตามที่มีลูกหลานอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะมีความตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูเขานะ <laughs> คือถามว่าเป็นปัญหาที่ลูกหรอเปล่าลูกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่เป็นปัญหาที่ตัวเองกดดันตัวเองโอ้ยฉันจะ ส่งลูกได้เรียนแบบโอเคดีไหมลูกของฉันจะต้องดีที่สุดฉันจะต้องดูแลลูกอย่างดีที่สุดเหมือนกดดันตัวเองอะค่ะหรือว่าอาจจะเป็นห่วงเขากับเรื่องของสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยก็อาจจะดูแลเขาแบบว่าจริงจังมากเวอร์ซะจนตัวเองลืมที่จะแบบดูแลตัวเองไปหรือว่าอยู่ในสถานะที่มันค่อนข้างจะเครียดเกินความพอดีนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริก็คือคู่ศัตรูคู่อาฆาต ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเกี่ยวกับคนที่เราจะมีปัญหาด้วยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามากกว่าเรานะหรือว่าถ้าเป็นคนในที่ทำงานเขาก็จะมีตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งสูงสักกว่าเราอะนะคะเป็นหัวหน้าของเราดังนั้นการจะไปต่อกรกับเขาหรือไปต่อปากต่อคำอะไรกับเขาเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีปัญหามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยต้องระวังต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องของความรักสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านที่โสดเนี่ยก็ยังคงติดอยู่กับเรื่องของความรักครั้งเก่ายังไม่สามารถจะ move on ไปเจอกับคนใหม่ๆหรือว่าจะเริ่มเปิดใจให้กับศึกษาดูใจกับคนใหม่ได้นะคะรวมไปถึงใช้วิจารณญาณในการรับฟังบางครั้งการที่คุณโสดมาจนทุกวันนี้คุณก็จะมีความรู้สึกติดๆอยู่ดีๆว่าเออฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคือมันเป็นเรื่องของกรรมเก่าในอดีตชาติที่ยังคงตามติดทำให้ status ปัจจุบันเรายังไม่สามารถจะสมหวังกับความรักในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันนี้ได้นะคะ อ่าแล้วก็สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคู่ของเราเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่คาดหวังว่าจะดำเนินชีวิตกันไปในอนาคตอันยืดยาวอันยาวไกลหรือคิดว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่กับเราเป็นคนสุดท้ายของชีวิตอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเนี่ยสามารถจะคาดหวังได้เลยนะต่อมาค่ะบรรทัดที่สามไพ่ใบแรกตำแหน่งของมรณะ มรณะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเริ่มทำอะไรใหม่ๆการลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยคือบางทีก็อาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคนอื่นนะอ่าความมั่นใจเดี๋ยวดีค่ะแต่ว่ามั่นใจแล้วก็ไม่เปิดใจรับฟังคำพูดของคนอื่นเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณแบบไปไม่สุดอ่ะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องคอยเปิดใจรับฟังในคำแนะนำของผู้อื่นบ้างนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาสุภาคือเรื่องของคุณงามความดีเห็นไหมว่าคำแนะนำของคนอื่นมันเป็นประโยชน์กับคุณจริงๆนะคะมีคนอื่นที่คอยมา support คอยช่วยเหลือ ม้ากระดกเนี่ยเล่นคนเดียวไม่สนุกนะคะต้องเล่นกันสองคนค่ะถ่วงน้ำหนักกันไปถ่วงน้ำหนักกันมานะคะเปรียบเสมือนกับคำปรึกษาที่ได้รับจากผู้อื่นจะทำให้เรามีชีวิตที่ราบรื่นสมหวังประสบความสำเร็จค่ะต่อมาค่ะเรื่องของกรรมะการงาน การงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็จะมีบางท่านที่คิดเกี่ยวกับเรื่องการลาออก หรือการเปลี่ยนแปลงการทำงานจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่นะ แล้วก็ถ้าจะไปทำเกี่ยวกับเชิงธุรกิจ หรือว่าเป็นลักษณะของงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นการทำอะไรที่อิสระเสรีมากขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะคาดหวังได้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภาก็คือเรื่องของความมั่นคงนี่ไพ่เขาก็บอกย้ำอีกสักทีว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ มันถึงจะดีขึ้นนะนะคะก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะช่วงนี้เนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงก็จะนำพาไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นสำหรับชีวิตของคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะคือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองภัยนะคะไม่เกิดเหตุอันตรายไม่เกิดเหตุอาเพศกับตัวคุณเองนะแต่ว่าจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างดังนั้นก็ต้องดูแลใกล้ชิดกันนิดนึงนะคะแต่ตัวของคุณเองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย และสองตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งทาสาทาสีเป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงกันข้ามในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคาดหวังความช่วยเหลือจากใครหรือคาดหวังลูกน้องบริวารดีๆนี่คาดหวังไม่ได้เลยสักคนนะคะคือถ้าเป็นเพศเดียวกันก็หัวดื้อค่ะถ้าเป็นเพศตรงกันข้ามก็คือเหมือนกับอารมณ์แบบสั่งงานไปปุ๊บสักพัก เออเออตกลงเมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะคะอะไรเงี้ยคือหนูขอใหม่อีกทีได้ไหมคะหรือว่าเอ้ยเมื่อกี้พี่สั่งมาว่าไงนะครับผมขออีกสักรอบได้ไหมครับคือเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะเบลอๆสักหน่อยนะคะการทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยจะมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพอะไรเลยคือถ้าจะทำเนี่ยก็เอาเป็นว่าอะไรที่มันเป็นงานหลักงานสำคัญนี่ต้องพึ่งพาตัวเองล้วนๆเลยค่ะบริวารลูกน้องอาจจะยังให้ความไว้เนื้อเชื่อใจในการทำงานกับเขาในช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้นะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนสองห้าหกสี่นี้นะคะ